บรรยากาศที่ Flughafen แฟรงก์เฟิร์ตจ้า มาถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้วจ้า นี่คือบรรยากาศ ใน airport แฟรงก์เฟิร์ตจ้า รอขึ้นเครื่อง ไทยแอร์เวย์ยังไม่ออกเลย คนไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เพราะว่าโควิดมันระบาด โควิดระบาดเฮ็ดให้คน บ่ค่อยเดินทางไปไสมาไส อันนี้แหละบรรยากาศของ Flughafen ให้ภาพบรรยายเด้อจ้า เมื่อกี้มาพ้อ อัน อันคนสปป.ลาวเขาเจ้ามาประชุม ตอนนี้เขาเจ้าไปแล้ว เขาเจ้าไปแล้ว เหลือแต่คุณยายประหยัดนี่แหละ คุณยายประหยัด เก็บบรรยากาศใน Flughafen ให้พี่น้องป้องปายได้ชมนะคะ นี่คือ Flughafen ใน จังหวัดแฟรงก์เฟิร์ตจ้า ป้ายโฆษณา คนไทยบ่มี คนไทยบ่ค่อยมี บ่เห็น บ่ทันเห็นคนไทย เห็นแต่คนลาวสี่คน แต่เพิ่นตอนนี้เพิ่นขึ้นเครื่องไปแล้ว เพิ่นสิไปลง สิงคโปร์แอร์ไลน์ นี่แหละค่ะ คุณยายประหยัดจะกลับเมืองไทย ตอนนี้ถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว ถ่ายบรรยากาศรายงานตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของ Flughafen หรือว่า airport ของ จังหวัดแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ได้แค่นี้ละจ้า กระเป๋าคุณยายประหยัดก็มีแต่ช็อกโกแลตเด้อ มีแต่ช็อกโกแลตเด้อนี่ นั่งถ่ายอยู่กับบอนจ้าพี่น้องจ้า มาผู้เดียวบ่มีผู้ อันเฝ้ากระเป๋าให้ก็เลยนั่งถ่ายอยู่บ่องหม่องเก่า ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นั่งรออีกสองชั่วโมงค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในเครื่องบินให้ชมค่ะ ของไทยแอร์เวย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ